ครับก็แปลง ผักแปลงนี้นะครับ เป็นชื่อว่าแปลงแปลงผักปันปันสุขนะครับ ครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ก็เป็นแปลงรวมของหมู่บ้านที่เราได้สร้างคลังอาหารให้กับ คนในชุมชนนะครับ ครับอันนี้มีการปลูกทั้งปีนะครับ
มีกินตลอด
ซึ่ง เราก็ มีอาหาร มีผักกินตลอดนะครับ แม้จะเป็นช่วงที่โควิด ซึ่งเป็น ช่วงมีการปิดของ สถานที่หลาย ๆ สถานที่นะครับ เราก็สามารถดำรงชีวิตของเราอยู่ได้นะครับ ไม่ไม่เดือดร้อน แล้วก็มีหน่วยงานต่างๆ เข้ามาสนับสนุนนะครับ มีพชมี พลังงาน มีกรมนนะครับ เข้ามา สนับสนุน แล้วก็มีอบต ตำบลวังหินนะครับ ซึ่ง มันเป็นการปลูกผักที่ยั่งยืนนะครับ ให้ให้ชาวบ้านไว้ทานไว้ในชุมชนไว้ทานกัน แล้วที่สำคัญก็คือปลอดปลอดสารนะครับ ส่วนตลาดรองรับของเราหลังจากที่เราได้ทานในครัวเรือน แล้วนะครับ ที่จากที่เหลือการจากการที่เราทานในครัวเรือนเราก็ไปจำหน่ายนะครับก็มีจำหน่ายอยู่ ตลาดในเมืองนะครับ แล้วก็มีกาดนั่งยองคลองย่ามที่เราไปไปจำหน่ายกันไปเป็นประจำนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยที่เราทำมาเนี่ยนะครับ ผมได้น้อมนำ ศาสตร์ของพระราชานะครับ มามาปฏิบัติอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่ง พระองค์ก็ได้ทรง ให้ ดำริไว้นะครับว่าการทำเกษตรแบบพอเพียงแบบยั่งยืนเนี่ย ทำให้ประชาชนทุกคนอยู่อยู่รอดอยู่ได้นะครับ ก็ ก็เป็นจริงอย่างที่ท่านท่านได้ตรัสไว้นะครับ ซึ่งถ้าใครอยาก มีความรู้หรืออยากแลกเปลี่ยนก็สามารถ เข้ามา แลกเปลี่ยนกันได้ แล้วก็ สามารถมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ